ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ เพราะพระองค์ทรงช่วยกู้จิตวิญญาณของข้าพระองค์จากมัจจุราช พระองค์ทรงช่วยกู้เท้าของข้าพระองค์จากการล้มมิใช่หรือ เพื่อข้าพระองค์จะดำเนินอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้าในความสว่างแห่งชีวิต ข้าแต่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด เหนือปัญหา เหนือความทุกข์ยากใดๆ ลูกขอเชื่อและขอวางใจในพระเจ้า ลูกวางใจในการดูแล การปกป้อง การช่วยกู้ ในเวลาและในวิธีการของพระองค์ ข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้ โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ขอทรงประทานกำลังที่เหนือธรรมชาติให้แก่ลูก ในขณะที่เผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก ขอสันติสุขของพระองค์ครอบครองจิตใจของลูก ขอชีวิตของลูกเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์ ขอการพลิกฟื้นหรือฟื้นสิ่งที่พังทลายกลับคืนสู่ความสมบูรณ์ ลูกขอพึ่งพาพระองค์อย่างสิ้นสุดใจ และรับรู้พระองค์ในทุกทาง อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข 02 097 1900 กด 1